กระทรวงควมนาคมภายใต้การบริหารของผมขอเรียนให้ทราบว่าเราไม่เคยละเลยเรื่องของคุณภาพการให้บริการทั้งภายในอาคารสถานีและการให้บริการรับส่งผู้โดยสารเพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านถึงที่หมายอย่างปลอดภยัยโดยผมจะขอกล่าวถึงความเป็นมาปัญหาแนวทางการแก้ไขปัญหา และรูปแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตโดยสังเขตดังนี้นะครับท่านสมาชิกหลายท่านในที่ประชุมสภาหแห่งนี้อาจจะยังไม่ทราบว่าในอดีตสถานีขนส่งกรุงเทพเคยอยู่ที่หมอชิดถนนผลยินทินมาตั้งแต่ปี2503หลังจากใช้างานอยู่38ปีกระทั่งปี2541 กรมธนาลักษ์มีแผนที่จะพัฒนาที่ดินบริเวณสถานีหมอชิดเดิมจึงได้บขสย้ายสถานีมาเช่าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดให้บริการเป็นสถานีหมอชิดสองเป็นการทั่วข่าวผมย้ํานะครับเป็นการทั่วข่าวเพื่อพัฒนาอาคารบริเวณหมอชิดเดิม ก่อนที่จะให้สถานีบขอสอย้ายกลับไปที่เดิมแต่มีอุปสรรคในการดำเนินการตามแผนดังกล่าวทำให้สถานีหมอชิดสองที่ออกแบบไว้เป็นอาคารชั่วคราวจำเป็นต้องเปิดให้บริการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยในภาพรวมนอกจากสถานีขนส่งหมอชิดสองแล้ว บขอสอยังได้มีสถานีขนส่งผู้โดยสารหลักกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งส,งสายใต้ใหม่ขนาดพื้นที่ประมาณ36กไร่เพื่อรับส่งผู้โดยสารในเส้นทางภาคใต้และภาคตะวนตกอีกสถานีหนึ่งคือสถานีเอกมัยขนาดพื้นที่ประมาณ7ไร่บนถนนสุขมุมวิท ซึ่งเป็นบริเวณที่ใจกลางเมืองเพื่อรับส่งผู้โดยสารในเส้นทางภาคตะวันออกโดยในปีที่ผ่านมามีประเมาณผู้โดยสารที่มาใช้สถานีหมอชิตสองประมาณ9.9ล้านคนสถานีสายใต้ใหม่ประมาณ8.8ล้านคนและสถานีเอกมัยประมาณ3.9ล้านคน นอกจากนี้บขสยังให้บริการผู้โดยสารรถที่สถานีรถเล็กจตุจักรซึ่งในปีที่ผ่านมาก็มีผู้ใช้บริการอยู่ที่ประมาณ5.5ล้านคนซึ่งจะเห็นว่าการให้บริการรถโดยสารสาธาระของบขสตามที่กล่าวมายังมีลักษณะ กระจัดกระจายไปอยู่จุดต่างๆทำให้พี่น้องประชาชนไม่สะดวกในการเข้าถึงและการเชื่อมต่อไปยังจุดหมายปลายทางผมถึงได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมให้จัดทําแผนอนาคตในการพัฒนาการให้บริการรถโดยสารขนส่งสาธารณะนะให้เชื่อมต่อภูมิภาคในทุกภูมิภาค ของบคสให้มาอยู่รวมที่เดียวกันโดยผมได้เล็งพื้นที่ไว้ในบริเวณโดยสารรอบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตนที่บางซื่อซึ่งนานเตจะเป็นศูนย์กลางของระบบรางทั่วประเทศทั้งรถไฟความเร็วสูงเชื่อมภูมิภาครถไฟทางไกลเชื่อมจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และมีการวางระบบเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าขนส่งมวลชนในเมืองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถไฟสายสีม่วงสายสีแดงสายสีน้ำเงินและสายสีเขียวจึงเหมาะอย่างยิ่งครับที่จะพัฒนาสถานีขนส่งสาธารณะของบสของบกสมาไว้ติดกันเพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางแก่พี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ แต่ด้วยเหตุที่ที่ดินรอบบริเวณรอบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรมีมูลค่าสูงซึ่งในอนาคตเชื่อว่าตารางวาละไม่ต่ำกว่า5 0 0แสนบาทจึงจะมีการพัฒนาสถานีรถขนส่งบขอสอดังกล่าวในลักษณะเป็นอาคารสูงขึ้นในแนวดิ่งตามที่ผมได้เคยไปเห็นที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นสถานีที่เยสุบัสเทอร์มินอลอยู่ติดรอบสถานีรถไฟโตเกียวหรือสถานีบัสเทอร์มินอลที่อยู่รอบสถานีฮากาตะเมืองฟูกุโอกะก็ทำในลักษณะเดียวกันคือสร้างเป็นอาคารสูงแล้วมีแรมที่ค่อยๆวนขึ้นรอบอาคารเพื่อเป็นชานชาลาจอดรับผู้โดยสาร ในลักษณะแชร์ลิงเกตแบบเดียวกับที่สนามบินโดยมีแกนกลางในแต่ละชั้นของอาคารจะทำเป็นพื้นที่ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อเพื่อบริการพี่น้องประชาชนระหว่างรอคอยขึ้นโดยสารโดยในพื้นที่ดังกล่าวจะมีระบบปรับอากาศทั้งอาคารนั่นคือวิสัยทัศน์เชิงนโยบายในอนาคต ที่ผมได้สั่งการไว้ซึ่งรูปแบบการดำเนินงานดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินการของบคสและหน่วยงานคมนาคมที่เกี่ยวข้องคาดว่าการดำเนินการจะใช้เวลาประมาณสี่ปีหลายท่านอาจจะมีคำถามว่าแล้วระหว่างนี้กระทรวงคมนาคมมีแผนจะปรับปรุงคุณภาพ ให้บริการของสถานีหมอที่สองเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนอย่างไรแม้ว่าจะเป็นการทั่วข่าวก็ตามผมขออนุญาตเรียนรรท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้แทนรัษดรผู้ทรงเกียรติและพี่น้องประชาชนว่ากระทรวงคมนาคมภายใต้กำก,ก,ก,กับบริหารของผมผมให้ความสำคัญ และก็ใส่ใจต่อความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนในระบบขนส่งสาธารณะเป็นอย่างมากผมได้สั่งการให้บขสไปดาเนินการปรับปรุงคุณภาพการให้บริการที่ยังมีข้อบกพร่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องบันไดเลื่อนไม่ว่าจะเป็นปัญหาชานชลาที่สั้นเกินไปทำให้เกิดการแอรอัด ของผู้โดยสารในระหว่างรอรถขึ้นโดยสารและไม่สามารถติดแตงและไม่สามารถติดตั้งแอร์คอนดิชันเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้โดยได้สั่งการให้บขสาไปจัดจ้างบริษัทที่ปรึกษาที่มีความมืออาชีพด้านการออกแบบมาศึกษาปรับปรุงโดยด่วน ซึ่งคาดว่าการดำเนินการนี้จะสามารถก่อสร้างปรับปรุงให้แล้วเสร็จได้ในระยะเวลาไม่เกิน2ปีเพื่อที่จะยกระดับการให้บริการในระหว่างที่รอการดำเนินการออกแบบก่อสร้างสถานีบขสในรูปแบบที่เป็นอาคารสูงตามที่ผมได้เรียนท่านไว้ก่อนหน้านี้แล้วเมื่อเป็นชินนี้ท่านอาจจะมีคำถามว่า แล้วในช่วงเทศกาลสงการที่จะมาถึงอีกภายในสเดือนข้างหน้านี้กระทรวงคมนาคมจะทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาคุณภาพการให้บริการที่สถานีหมอทิ่สองให้กับพี่น้องประชาชนผมขอกราบเรียนดังนี้นะครับจากที่ผมและรัฐมนตรีช่วยสุรพงศ์ได้เข้าไปตรวจสอบคุณภาพ การให้บริการที่สถานีหมอชิด2ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาพบว่าปัญหาส่วนใหญ่สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นโดยใช้วิธีการบริหารจัดการให้เป็นไปอย่างมีปสุภาพซึ่งปัญหาที่พบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความปลอดภัยผมได้สั่งการให้ทางบคสอประสานกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบกจัดตั้งศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิดในพื้นที่หมอที่สองเพื่อไม่ให้ผู้เอารัดเอาเปรียบประชาชนในพื้นที่อีกต่อไป 2. ปัญหาห้องน้ำไม่สะอาดตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่งผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และได้สั่งการทุกหน่วยงานที่มีสถานีขนส่งสาธาระทั้งบกทั้งทางบกทางน้ำทางรางและทางอากาศเน้นย้ำในเรื่องการปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาดมาโดยตลอดซึ่งวันที่ผมไปตรวจสถานีหมอชิดนั้นตัวผมเข้าไปตรวจห้องน้ำชายด้วยตัวเองและให้ทางรัฐมนตรีช่วยมรดพรไปตรวจสอบห้องน้ำผู้หญิงพบว่า มีความสะอาดอยู่ในระับที่พึงพอใจและผมก็ได้เน้นย้ำกับผู้บริหารพศให้รักษาระดับมาตรฐานความสะอาดให้อย่างต่อเนื่องปัญหาที่สปัญหาแสงสว่างไม่เพียงพอและการจัดพื้นที่ที่ปล่อยรกร้างผมก็ได้สั่งการให้บขสเร่งดำเนินการติดตั้งแสงสวง่าง และรื้อถอนอาคารเช่าที่ลกล้างให้แล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงการต์ 4. การแก้ไขปัญหาแออัดในพื้นที่สถานีในช่วงเทศกาลทั้งท่านรัฐมนตรีช่วยสุรพงศ์นะครับท่านก็ได้มีการลณล,ลงค์ให้มีการเปิดจองตั๋วล่วงหน้าเพื่อให้ทราบดีเมนความต้องการของผู้เดินทางสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นเพื่อจะมาจัดสรร พื้นที่ให้บริการและจัดสรรจำนวนรถโดยสารให้เพียงพอไม่เกิดความแออัดในการให้บริการซึ่งจะเห็นว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาทางบขสสามารถเตรียมรถให้เพียงพอกับผู้เดินทางที่จะกลับไปต่างจังหวัดท่านจะเห็นว่ากระทรวงคมนาคมนั้นไม่เคยปล่อยปะละเลย มีแผนการปรับปรุงคุณภาพให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางด้วยรถโดยสารขนส่งสาธารณะอย่างเป็นรูปธรรมเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบมีทั้งแผนระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาวด้วยนโยบายที่เน้นความสะดวกและความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน ให้ได้ตามมาตรฐานสากลธรประธานที่เคารพครับก่อนที่ผมจะจบการชี้แจงขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติและพี่น้องประชาชนเนื่องจากวันนี้อยู่ระหว่างที่วาระที่สภาพิจารณาเรื่องงบประมาณหลายท่านก็อาจจะมีคำถามในใจ ที่ผมได้เรียนถึงวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาสถานีขนส่งรถโดยสารสาธารณะแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากลในบริเวณรอบสถานีกลางกรุงเทพอภวยันนั้นน่าจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแล้วจะเอางบประมาณมาจากไหนผมขอกราบเรียนว่าลำพังมูลค่าที่ดิน ที่สถานีบขอสอที่เอกมัยนะครับมีที่อยู่ประมาณเจไร่ที่ในอนาคตจะต้องย้ายมาอยู่รวมกันที่เป็นอาคารสูงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตนั้นที่ดินตรงนั้นครับมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าเจ0 0ล้านผมจึงมั่นใจว่าบขอสอมีทรัพย์สินให้บริหารเพื่อลงทุนพัฒนาสถานีรถขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย ตามที่ผมได้เรียนไว้ได้อย่างแน่นอนไม่ต้องรบกวนงบประมาณแผ่นดินแต่อย่างใดทั้งหมดนี้ผมขอขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ให้ความใส่ใจต่อการดําเนินงานของกระทรวงควมนาคมทําให้ผมได้มีโอกาสได้มาชี้แจงนําเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนถึงเจตนารมณ์และความตั้งใจของผม และของกระทรวงคมนาคมในการเล่งรับพนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้เกิดคุณภาพการให้บริการในการเดินทางของพี่น้องประชาชนด้วยความสะดวกและความปลอดภัยเป็นสำคัญขอพระคุณครับครับขอบคุณครับ